สวัสดีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ในช่องวิถีคนชนบท Channel นะคะ ที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือ พวกเรากำลังอยู่ท่ามกลางบรรท่ามกลางป่าข้าวโพด ซึ่งสูงตระหง่าน ตระการตรา <laughs> ตะการตานะคะ สูงท่วมหัวแอนเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าตรู่อยู่นะคะ ซึ่งพวกเราก็ได้มาหักข้าวโพดนะคะ เป็นข้าวโพดของป้านะคะ ซึ่งป้าก็ได้จ้างพวกเรามาช่วยหักนะคะ เพราะว่าไม่มีใครมาช่วยป้าหักเลยนะคะ นี่นะคะ พวกเราก็จะหักอยู่คนละฝั่งกับป้านะคะ ซึ่งป้าก็จะหักอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าฝั่งทางนั้นป้าจะจะจ่ายเงินเป็นแบบรายวันนะคะ นั่นก็คือวันละ สามร้อย บาทนะคะสำหรับที่พวกเราหักกันอยู่ตรงนี้ก็คือพวกเราเลือกหักแบบเป็นกระสอบนะคะ ซึ่งป้าก็จะจ้างกระสอบละ สามสิบ บาทนะคะ พวกเราก็หักไปเรื่อยๆนะคะ อยู่นะคะ ต้นข้าวโพดคือแบบสูงมากเลยนะคะ ถ้าใครตัวสูงยาวหน่อยก็โอเคพอดีเลยนะคะ แต่ถ้าใครเตี้ยแบบแอนนะคะ อือหือ ต้องมีเขย่งเขย่งหักข้าวโพดเหมือนแอนเลยนะคะ <laughs> ก็มีเสียงนกร้อง มีเสียงลมพัดพออากาศเย็นหน่อยนะคะ ก็กินกาแฟมาก็เลย มีแรงดีดทำงานนะคะ นี่ก็คือฝักข้าวโพดนะคะที่เราหักนะคะ ก็คือจับที่ฝักข้าวโพดแล้วก็ดึงออกเลยนะคะ เพียงเท่านี้และหลังจากนั้นเราก็เอามาใส่ กระสอบนะคะ เพื่อจัดเรียงอย่างสวยงามแบบนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเราก็หักได้สองกระสอบนะคะ ก็เป็นเงินหกสิบบาทนะคะ แล้วก็นั่งพักตอนเวลา ไหนก็ได้นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้มาหักแบบรายวันนะคะ นี่นะคะ ป้าก็ใจดีใจดีมากเลยนะคะ เอาขนมเอาน้ำเปล่าเอาน้ำหวานมาวางไว้ให้นะคะ พวกเราก็นั่งพักเล่นไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> ถ้าหากเข้ามาชมคลิปช่องนี้บ่อยก็อย่าลืมกดติดตามให้แอนหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอนก็พักเสร็จแล้วแอนก็จะไปหักต่ออีกสักประมาณ วันนี้ตั้งเป้าสิบกระสอบนะคะสิบกระสอบเสร็จตอนไหนก็จะกลับบ้านเลยนะคะ